โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ XD สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast มารู้จักเครื่องหมาย XD กันนะคะ ใครที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อใกล้ระยะเวลาที่หุ้นจะใกล้ปันผล เราจะเห็นเครื่องหมายตัวนี้ปรากฏขึ้นนะคะ เครื่องหมาย XD ค่ะ ช่วงนี้บริษัทจดทะเบียนก็ทยอยประกาศงบการเงินของปี 2564 ออกมากันเกือบหมดแล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลตามมาด้วยค่ะ ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่หันมาให้ความสนใจหุ้นปันผลมากขึ้นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ที่เป็นเทศกาลการจ่ายเงินปันผล แต่สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่กำลังคิดจะเริ่มลองเข้าไปลงทุนในหุ้นปันผล เพื่อหวังรับเงินปันผล ของงวดผลการดำเนินงานในปี 2564 ที่เพิ่งประกาศออกมา คุณต้องรู้จักเครื่องหมายที่สำคัญตัวนี้ไว้นะคะ เครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายที่เรา สังเกตตอนประกาศจ่ายปันผลค่ะ เครื่องหมายดังกล่าวที่เราจะพูดถึงก็คือเครื่องหมาย XD นั่นเองค่ะ ไอ้เจ้าเครื่องหมาย XD ตัวนี้มีความสำคัญอย่างไรกับการลงทุนในหุ้นปันผล เรามาฟังด้วยกันนะคะ เครื่องหมาย XD คำเต็มก็คือ Exclude Dividend ค่ะ เป็นเครื่องหมายตลาดหลักทรัพย์กำหนดขึ้นเพื่อเตือนให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมายดังกล่าว ทราบว่าผู้ซื้อหุ้นจะไม่มีสิทธิได้รับเงินปันผลที่ประกาศจ่ายในงวดนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น บริษัท A ประกาศจ่ายเงินปันผลในงวดปี 2564 อัตราการจ่ายปันผล 1 บาทต่อหุ้น ได้ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 2 มีนาคมนี้ นั่นหมายความว่า นักลงทุนที่ซื้อหุ้นของบริษัท A ก่อนวันที่ 2 มีนาคม ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลของผลการดำเนินงานในงวดนี้นะคะ ส่วนคำถามที่นักลงทุนมือใหม่มักจะสับสนนะคะ คำถามที่สุดแสนจะ คลาสสิกมากๆก็คือถามว่า ถ้าเราขายหุ้นณวันที่ขึ้น XD เราจะได้รับเงินปันผลในงวดผลการดำเนินงานงวดนั้นหรือเปล่า คำตอบที่ยืนยันตรงนี้ก็คือ เราจะรับเงินปันผลของผลการดำเนินงานงวดนั้นอยู่แล้วนะคะ แม้ส่วนใหญ่เขาจะไปจ่ายเงินปันผลร่วมกันเป็นเดือนก็ตาม หลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็ตามนะคะ เพราะในสมุดบัญชีของผู้ถือหุ้นเขายึดวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XD เป็นวันตัดรอบของผู้ถือหุ้นในงวดนั้นๆค่ะ จึงทำให้การขายหุ้นณวันขึ้น XD ยังทำให้เราได้รับเงินปันผลอยู่ดีค่ะ ทีนี้ก็มาถึงข้อควรระวังนะคะ ในการลงทุนหุ้นปันผลบ้างนะคะ โดยการลงทุนในหุ้นดังกล่าวก่อนขึ้นเครื่องหมาย XD ไม่กี่วัน อาจไม่ทำให้นักลงทุนได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น จากการรับเงินปันผลเสมอไปนะคะ เนื่องจากหลังวันขึ้นเครื่องหมาย XD ราคาของหุ้นมักจะปรับตัวลดลงค่ะ และจำนวนที่ใกล้เคียงกับเงินปันผลที่บริษัทจ่ายให้กับผู้ถือหุ้น แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ บางตัวอาจจะลดมากกว่าที่ประกาศจ่ายก็ได้ ยิ่งเป็นบริษัทในประเภทที่ประกาศจ่ายเงินปันผลจากกำไรพิเศษ หรือบริษัทที่มีกำไรในระยะถัดไป และมีแนวโน้มที่ไม่จะเติบโตอีกแล้ว ราคาหุ้นหลังขึ้นเครื่องหมาย XD มักจะปรับตัวลงยาวๆต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการซื้อหุ้นปันผลเพื่อหวังเก็งกำไร ควรซื้อหุ้นปันผลล่วงหน้าก่อนขึ้นเครื่องหมาย XD ราวๆ 1-2 เดือน และขายวันที่ขึ้น XD ทำให้เราได้รับกำไร 2 เด้งนะคะ ทั้งตัว Capital Gain และเงินปันผลค่ะ สำหรับเครื่องหมาย XD ที่เราควรจะรู้เป็นเรื่องที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อไหร่ก็แสดงว่าเขาจ่ายเงินปันผลไปแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเรามาซื้อในวันนั้นก็จะไม่ได้รับเงินปันผลนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast